สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่คลิปนี้นะคะ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับโสเครตีสนักปรัชญาผู้วางรากฐานความคิดของโลกตะวันตกนะคะ โสเครตีสเกิดในกรุงเอเธนส์ประเทศกรีซราว 470 ปีก่อนคริสตกาล เขาไม่เคยเขียนหนังสือเลย แต่แนวคิดของเขาได้ถูกบันทึกไว้ผ่านลูกศิษย์คนสำคัญอย่างเพโตร โสเครตีสมีชื่อเสียงจากการตั้งคำถามเชิงลึกในที่สาธารณะ โสเครตีสเน้นว่าการรู้จักตัวเองคือกุญแจสู่ปัญญา เขาเชื่อว่าความรู้คือความดีงาม และสนับสนุนการตั้งคำถามเพื่อไปสู่ความจริงที่แท้จริง โสเครตีสใช้เทคนิคที่เรียกว่าโสเครตีส เมธอดหรือการตั้งคำถามแบบต่อเนื่อง กระตุ้นให้คู่สนทนาคิดวิเคราะห์และค้นหาคำตอบด้วยตัวเอง คือถือเป็นรากฐานของการคิดเชิงวิพากษ์ แนวคิดของโสเครตีสมีอิทธิพลอย่างมหาศาลต่อปรัชญาตะวันตก เขาเป็นแรงบันดาลใจให้เพโตร อริสโตเติล และนักคิดอีกมากมาย จนได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งปรัชญาตะวันตก โสเครตีสถูกกล่าวหาว่าทำลายศีลธรรม และยังไม่เคารพเทพเจ้า เขาถูกตัดสินให้ดื่มยาพิษแม้จะมีโอกาสหลบหนี แต่เขาเลือกยืนหยัดในอุดมการณ์และยอมตายอย่างสง่างาม โสเครตีสยังไม่เพียงเปลี่ยนแปลงความคิดในยุคของเขา แต่ยังทิ้งรากฐานที่มั่นคงให้มนุษยชาติในการแสวงหาความรู้ความจริงการรู้จักตนเอง ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ หากคลิปนี้ถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้อีกนะคะ ขอบคุณค่ะ